สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ สามสิบ ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ สามสิบ นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า เก้า และ แปด เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด รอบเช้ามา แปด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ เด่นมา เก้า ค่ะทุกคน เข้าคู่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ ทุกคนเป็นคู่ตัวเด่นเนาะค่ะ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เป็นของรอบบ่ายพี่น้องเสียดายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน รอบบ่ายใจให้ แปด และ เจ็ด นะคะ มา สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า พี่น้อง เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด มาอีกครั้งนะคะ ทุกคนคู่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องมาตกกลับค่ะมื้อเช้านี้มาเจ็ดเก้าตอนบ่ายมาเก้าเจ็ดพี่น้องเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์หลุดไหมรอบเช้ามาเลขห้ารอบบ่ายหลุดหมดเลขศูนย์หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะไปต่อลุ้นต่อวันที่ สามสิบเอ็ด วันศุกร์นะคะ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบให้ผ่านได้เลยสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขห้าและเลขสี่เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ ห้า นะคะ ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า สี่ สาม เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ แปด และ เจ็ด ค่ะ เอฟ ซี ขา แปด นะคะ แปด ห้า แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด หก แปด เก้า แปด สาม ค่ะ เจ็ด นะคะ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสามนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดู คู่ตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ขาห้าสี่แปดเจ็ดนะคะ ห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสี่สี่ห้าสี่แปดแปดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แปดกับเจ็ดรอบบ่ายค่ะแปดห้าห้าแปดแปดสี่สี่แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ขา นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเลขเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขาเลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็น ห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนสี่ค่ะสี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นแปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะทุกคน เจ็ดค่ะเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะทุกคนชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นรอบเช้าตัวเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันศุกร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุภูทุกคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ